สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พบกับคุณครูเนิร์ดนะคะ วันนี้เป็นวันศุกร์วันสุดท้ายของการเรียนสัปดาห์นี้แล้วนะคะ และเด็กๆจะได้ไปพักวันเสาร์วันอาทิตย์ แล้วก็กลับมาเรียนต่อวันจันทร์ แต่เอ๊ะตั้งแต่วันจันทร์ถึงเมื่อวานนะคะ วันพฤหัสอ่ะ เด็กๆได้เรียนอะไรไปแล้วบ้างคะ มีใครจำได้บ้างเอ่ย มีอะไรบ้างนะ มีครอบครัวของฉัน มีญาติพี่น้องใช่ไหมคะ เด็กๆก็จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับคุณปู่ คุณย่า คุณตา คุณยาย ลุงป้าน้าอา หรือพี่น้องของเด็กๆเองใช่ไหมคะ ต่อไปวันพุธเด็กๆก็ได้เรียนเรื่องหน้าที่ต่างๆของคนในครอบครัวใช่ไหมคะว่าผู้ใหญ่ภายในบ้านของเราหรือผู้ปกครองพ่อแม่เนี่ยมีหน้าที่อย่างไรและตัวเด็กๆเองมีหน้าที่อย่างไร ต่อไปนะคะเมื่อวานนี้เลยที่เด็กเพิ่งเรียนกันไปนั่นก็คือเรื่องเด็กดีของครอบครัว มีคลิปวิดีโอสั้นๆนะคะ เป็นการสมมุติเหตุการณ์ต่างๆ ไม่ทราบว่าเด็กๆเนี่ยได้ดูกันหรือเปล่าเอ่ย ถ้าเด็กๆไม่ได้ดูเนี่ยอย่าลืมกลับไปย้อนดูด้วยนะคะ เป็นเป็นประโยชน์มากๆเลยค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูเนิร์ดจะพาเด็กๆไปเรียนรู้ผ่านนิทานกันค่ะ วันนี้คุณครูเนิร์ดนะคะ ก็มีนิทานจะมาให้เด็กๆเนี่ยได้ตั้งใจดูตั้งใจฟังนะคะว่าภายในนิทานเนี่ยเขาพูดเกี่ยวกับอะไร นิทานเรื่องนี้นะคะ ก็มีชื่อว่าสามพี่น้องกับกิ่งไม้ค่ะ เด็กๆฟังชื่อแล้วก็น่าดูแล้วใช่ไหมคะ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เด็กๆนั่งตัวตรงๆค่ะ และตั้งใจฟัง และไปดูนิทานกันเลยค่ะ
สวัสดีเด็กๆ มาพบกับ Baby So Good ที่จะพาเด็กๆ มาสนุกและเพลิดเพลินไปกับเรื่องราวสนุกสนาน คติสอนใจดีๆ มากมาย ส่วนเรื่องราวจะสนุกขนาดไหนนั้นไปรับชมกันเลย เรื่องสามพี่น้องกับกิ่งไม้ มีชายแก่คนหนึ่ง มีลูกชายอยู่สามคน ลูกชายทั้งสามคนของเขาเป็นคนที่ขยันขันแข็งมาก แต่พวกเขามักทะเลาะเบาะแว้งกันอยู่เป็นประจำ ผู้เป็นพ่อพยายามตักเตือนพวกเขาให้รักและสามัคคีกัน แต่แล้วก็ต้องล้มเหลวไปทุกครั้ง ผู้เป็นพ่อจึงตัดสินใจจะแสดงตัวอย่างให้เห็นถึงผลร้ายของความไม่สามัคคีกัน วันหนึ่ง เขาบอกให้ลูกๆไปหากิ่งไม้มาหลายๆกิ่ง เมื่อลูกๆนำกิ่งไม้มาให้แล้ว ต่อจากนั้นผู้เป็นพ่อได้วางกิ่งไม้ลงบนมือของลูกชายทุกๆคน คนละหนึ่งกิ่ง แล้วบอกให้ลูกๆลองหักกิ่งไม้ดู ผลลัพธ์คือ ลูกๆทุกคนสามารถหักกิ่งไม้ออกได้ หักเป็นสองท่อนออกมาอย่างง่ายดาย และหลังจากนั้นคุณพ่อก็ได้เพิ่มกิ่งไม้ให้ลูกๆเป็นคนละสองกิ่ง แล้วบอกให้ลูกๆลองหักกิ่งไม้นั้นดูอีกครั้ง ผลลัพธ์คือ ลูกๆบางคนสามารถหักกิ่งไม้ได้ และบางคนไม่สามารถหักกิ่งไม้ได้ หลังจากนั้นคุณพ่อก็ได้มัดรวมกิ่งไม้จำนวนหลายๆกิ่งเข้าด้วยกัน แล้วบอกให้ลูกๆลองหักกิ่งไม้นี้ดูอีกสักครั้ง ผลลัพธ์คือ ลูกๆไม่สามารถหักกิ่งไม้ที่ถูกมัดรวมกันของคุณพ่อได้เลย ทุกคนพยายามหักกิ่งไม้จนสุดแรง แต่ก็ไม่สำเร็จ ผู้เป็นพ่อจึงพูดว่า นี่แหละลูก ถ้าพวกเจ้าแบ่งแยก ทะเลาะกันเอง ศัตรูก็จะสามารถเอาชนะพวกเจ้าได้อย่างง่ายดาย เหมือนกับกิ่งไม้ที่สามารถหักได้ทีละกิ่งอย่างนั้นแล ถ้าพวกเจ้ารู้รัก สามัคคี และช่วยเหลือกัน พวกเจ้าก็จะเป็นเหมือนกิ่งไม้มัดนี้ ที่ศัตรูไม่อาจทำร้ายได้ หลังจากนั้นเป็นต้นมา ลูกชายทั้งสามคนก็เข้าใจถึงพลังของความสามัคคี และให้สัญญากับพ่อไปว่า ต่อจากนี้ไปไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น พวกเราก็จะรักและสามัคคีกันตลอดไปครับ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความสามัคคีคือพลัง
หลังจากที่เด็กๆเนี่ยดูนิทานกันจบไปแล้วเด็กๆได้สังเกตเห็นอะไรในนิทานกันบ้างเอ่ย มีอะไรบ้างนะ มีคุณพ่อใช่ไหมคะ มีคุณลูก ลูกชายทั้งหมดสามคนเลย และมีอะไรอีกคะ มีกิ่งไม้ และมีอยู่วันหนึ่งค่ะ ลูกชายทั้งสามคนเนี่ยเขาก็ได้ทะเลาะกัน เด็กๆเห็นไหมคะ จำได้ไหมเอ่ย ทะเลาะกันแล้วทีนี้คุณพ่อมาเห็นคุณพ่อมีวิธีการสอนลูกยังไงคะ เขาก็ใช้กิ่งไม้ในการสอนลูกนะคะ เอ๊ะ และกิ่งไม้ในตอนแรกเนี่ยคุณพ่อให้ลูกๆทั้งสามเนี่ย นำมาหักกี่กิ่งคะ อันแรกเลย หนึ่งกิ่งใช่ไหมคะ และผลมันเป็นยังไงคะ มันหักง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ และต่อไปค่ะ มีการเพิ่มกิ่งไม้เป็นเท่าไหร่คะ หนึ่งบวกหนึ่ง อย่างนี้ เป็นเท่ากับ หนึ่ง สอง เท่ากับสองกิ่งใช่ไหมคะ สองกิ่ง และเป็นไงคะ พอให้ลูกๆหัก บางคนก็หักกิ่งไม้ได้ บางคนก็หักไม่ได้ ทีนี้คุณพ่อทำไงคะ อ๋อ นำกิ่งไม้หลายๆอันมามัดรวมกันเลย และก็ให้ลูกๆทั้งสามคนน่ะ หักกิ่งไม้อีก รอบนี้หักไหมคะ ไม่หักใช่ไหมคะ เด็กๆลองสังเกตเห็นไหมคะ ความเพิ่มขึ้นของกิ่งไม้ กิ่งไม้น้อยเราก็จะหักได้ได้ง่ายใช่ไหมคะ ถ้ามีกิ่งไม้เยอะๆๆมากๆเราก็หักไม่ได้เพราะว่าเราไม่ค่อยมีแรงใช่ไหมคะ หรือพลังในการหักไม่พอ ก็เหมือนกันค่ะ กิ่งไม้นะคะ เปรียบเสมือนความสามัคคี ความรักกันในหมู่พี่น้องหรือในครอบครัวของเราค่ะ เด็กๆจะต้องมีความสามัคคี รักกับคนในครอบครัวมากๆเลยนะคะ รักพ่อแม่ พี่น้อง ปู่ย่าตายาย ลุงป้าน้าอา สามารถรักได้ทุกคนในครอบครัวของเราเลยนะคะ เมื่อเรามีความรักให้กันแล้ว มีความสามัคคีเกิดขึ้นแล้วนะคะ เวลามีคนที่มาคิดไม่ดีกับเรา มีคนจ้องจะทำร้ายเรานะคะ เขาก็สามเขาก็จะไม่สามารถทำร้ายเราได้เลย ถ้าเรามีความสามัคคีกันมากพอนะคะ และเมื่อเรารักกันสามัคคีกันเนี่ย ครอบครัวของเด็กๆเนี่ยก็จะมีความสุขค่ะ และสุดท้ายนี้นะคะ คุณครูเนิร์ดน่ะก็มาพร้อมกับคำศัพท์ค่ะ คุณครูเนิร์ดก็มีคำศัพท์ที่เกี่ยวกับครอบครัวนะคะ มาให้เด็กๆได้เรียนรู้อีกด้วยค่ะ เด็กๆอย่าลืมดูนะคะท้ายคลิปนี้เลย และสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูเนิร์ดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ และเจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะเด็กๆ เรามารู้คำศัพท์ภาษาอังกฤษกันเลยดีกว่านะคะ วันนี้คุณครูเนิร์ดน่ะก็มีชุดคำศัพท์ภาษาอังกฤษเกี่ยวกับครอบครัวของฉันค่ะ ภาษาอังกฤษนะคะคำว่าครอบครัวของฉันอ่านว่า my family my family แปลว่าครอบครัวของฉันนั่นเองค่ะ เราไปดูข้างในกันดีกว่านะคะว่ามีคำศัพท์อะไรอีกบ้าง คำแรกเลยค่ะนั่นก็คือ family family แปลว่าครอบครัวนั่นเองค่ะ เรามาเริ่มคำที่สองและคำที่สามกันเลยค่ะ เราเริ่มจากฝั่งซ้ายมือของเด็กๆนะคะ นั่นก็คือผู้ชายใส่เสื้อสีเขียว แล้วก็มีรูปร่างลักษณะดูมีอายุใช่ไหมคะ นั่นก็คือคุณปู่หรือคุณตานั่นเอง ภาษาอังกฤษนะคะจะอ่านว่า grandfather grandfather นะคะ แปลว่าปู่หรือตา ต่อไปค่ะทางด้านขวามือ เป็นผู้หญิงใส่แว่น ผมสีขาวเสื้อสีชมพู นั่นก็คือคุณย่าคุณยายนั่นเอง ภาษาอังกฤษนะคะ เราจะอ่านว่า grandmother grandmother นะคะ แปลว่าย่ากับยายนั่นเองค่ะ ต่อไปเราไปดูคำต่อไปเลยค่ะ ว้าว มีสองคนอีกเช่น เช่นกันนะคะ ทางด้านซ้ายมือก่อนเหมือนเดิม เป็นผู้ชายใส่แว่น ใส่เสื้อสีขาว เห็นไหมคะ มีปกคอเสื้อสีฟ้า นั่นก็คือคุณพ่อนั่นเอง คุณพ่อนะคะ ภาษาอังกฤษอ่านว่า father father แปลว่าคุณพ่อค่ะ ต่อไปค่ะ ทางด้านขวามือ เมื่อมีคุณพ่อก็ต้องมีคุณแม่ใช่ไหมคะ ขวามือค่ะ ภาษาอังกฤษอ่านว่า mother mother แปลว่าคุณแม่นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ เมื่อมีคุณปู่ คุณย่า คุณตา คุณยาย คุณพ่อ คุณแม่ก็ต้องมีลูกๆนั่นเอง เรามาดูทางซ้ายมือค่ะ เด็กผู้ชายนะคะ เขาเป็นเด็กผู้ชายใส่หมวก อ่า นั่นก็คือพี่ชายหรือน้องชายนั่นเอง ภาษาอังกฤษนะคะ อ่านว่า brother brother แปลว่าพี่หรือน้องชายค่ะ ต่อไปนะคะ ทางขวามือค่ะ เป็นเด็กผู้หญิงใส่กระโปรง ถักเปียผมยาวๆนะคะ นั่นก็นั่นก็คือพี่หรือน้องสาวนั่นเอง พี่สาวหรือน้องสาว ภาษาอังกฤษนะคะ อ่านว่า sister sister แปลว่าพี่หรือน้องสาวนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ เป็นสองคำสุดท้ายแล้วนะคะ มาดูซ้ายมือเลยค่ะ เป็นผู้ชายนะคะ เราจะแทนเขาว่าเป็นลุงค่ะ คำคำนี้นะคะ คุณลุงน่ะมีภาษาอังกฤษที่อ่านว่า uncle uncle แปลว่าลุงนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ ทางด้านขวามือค่ะ ผู้หญิงผมสั้น สีผมสีเหลืองนะคะ ใส่ชุดกระโปรงสีชมพู เราจะแทนเขาว่าเป็นป้านะคะ ภาษาอังกฤษคำว่าป้าในที่นี้นะคะ อ่านว่า aunt aunt แปลว่าป้านั่นเองค่ะ เอาละค่ะ แล้ววันนี้นะคะ เด็กๆก็ได้เรียนรู้คำศัพท์ภาษาอังกฤษเกี่ยวกับ my family หรือครอบครัวของฉันนั่นเอง เด็กๆ คะคำศัพท์น่ะมีไม่เยอะเลยใช่ไหมคะ แล้วก็เป็นคำศัพท์ที่ไม่ยากเลย เด็กๆ หมั่นทบทวนบ่อยๆนะคะ แล้วคุณครูนะคะจะนำคำศัพท์อะไรมาให้เด็กๆได้เรียนรู้อีกนั้น เด็กๆต้องรอติดตามนะคะ อย่าลืมนะคะ ทบทวนบ่อยๆ และเด็กๆจะจำได้เองค่ะ และคุณครูเนยต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย